การเพิ่มผู้ติดตาม IG นะคะเราใช้แค่เพียงลิงก์ไอจีในการทำลิงออก์แบบนึงนะคะสามารถใช้ยูสเนมในการปั๊มได้ค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาปั๊มเนี่ยอย่าลืมไปตั้งค่าบัญชีแอ c เคา t ์นะคะให้เป็นสาธารนณะไม่อย่างนั้นนะคะยอดฟอลโล่จะไม่ขึ้นค่ะเห็นแล้วสวัสดีค่ะกลับมาพบกันกับอุ้มเหมือนเคยนะคะหัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม IG ค่ะเอาละค่ะส่วนขั้นตอนการปั๊มฟอลจะเป็นยังไงนะคะติดตามได้เลยค่ะในคลิปนี้มีคําตอบ เริ่มจากนะคะแอดเพื่อนกันก่อนไปที่โปรแกรมไลน์เนาะแล้วก็พิมพ์ ID Assign Pump Follow ค่ะพิมพ์ตามรูมขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการคุยกับแอดมินนะคะก็ทักไปเลยค่ะว่าเราต้องการปัมลล๊ม Follow IG นะคะแบบบัญชีคนต่างชาติและนี่ก็คือราคา p ป o Follow IG นะคะเพื่อนๆเริ่มต้นที่100ฟอนะคะไปจนถึง10,000ฟอกันเลยค่ะและในวันนี้นะคะอุ้มก็จะลองที่1,000ฟอกันก่อนค่ะ พอเลือกราคาเสร็จนะคะก็มาถึงขั้นตอนโอนเงินนะคะแอดมินจะให้รูปภาพนี้กับเรามานะคะเป็นรูปภาพ QR code ค่ะเอาไว้สําหรับสแกนจ่ายเงินนั่นเองง่ายมากๆเลยค่ะโดยที่นะคะสแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารใดก็ได้ค่ะเ,เพื่อนๆเลือกได้เลยเมื่อเราโอนเงินนะคะก็อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินเนาะขั้นตอนต่อไปนะคะอุ้มจะไปสอนวิธีการหา user name ของ IG นะคะเพื่อจะส่งให้แอดมินทำการเพิ่ม follow นั่นเองขั้นตอนยังไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะเปิดโปรแกรม Instagram ขึ้นมาเนาะแล้วก็ไปที่ Edit Profile นะคะไปตรง Setting เลยค่ะจากนั้นนะคะจะเห็นคำว่า username เนะเดี๋ไดอุ้มว,วง,งให้ดูก,กลมๆนะคะตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆ Copy ค่ะจากนั้นนะคะนำชื่อตรงนี้ไปส่งให้อดมินแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการส่งชื่อ username ให้กับแอดมินค่ะ ก่อนเริ่มปั๊ม Follow นะคะแอดมินน่ยก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนเนาะของอุ้มนะคะยอดเก่าอยู่ที่4 6 9 9คนติดตามนะคะหลังจากนี้นะคะเราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะยอดเดิมของอุ้มนะคะมีอยู่ที่4 6 9 9ฟอลค่ะหลังจากนี้เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ยอดก็ขยับขึ้นเป็นที่4 7 2 6แล้วนะคะเดยวเรามารีเฟชหน้าจอต่อเรื่อยๆเลยนะ เราก็สามารถดูได้ด้วยนะว่าใครบ้างที่มากดติดตามเราค่ะซึ่งถ้าเป็นบัญชีคนต่างชาตินะคะก็จะเป็นคนต่างชาติมากดติดตามเรานะคะเพื่อนๆถ้าคนไทยก็จะเป็นคนไทยค่ะยอดขยับแบบต่อเนื่องเลยนะคะเป็นงานแบบเนียนๆเลยค่ะตอนนี้นะคะยอดขยับไปที่5,000ันกว่าแล้วนะคะยอดขึ้นไวมากๆเลยแล้วก็เห็นแล้วนะคะว่ายอดฟอลเนี่ยทยอยขึ้นจริงสรุปแล้วนะคะร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม i อจเป็นยังไงบ้างคะแต่ในคลิปจะเห็นมายอดฟอลโล่ไอจีขยายขึ้นจริงแบบไม่จบตาเลยค่ะแน่นอนค่ะเวลานี้นะคะเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยในการปั๊มฟอลเพิ่มฟอลให้นะคะดังนั้นเนยก็มั่นใจได้เลยว่าง,งานที่ได้ไปมีคุณภาพค่ะแล้วก็ถ้าใครนะคะสนใจสามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ไลน์แอทไซต์ปั๊มฟอลโล่ค่ะไละเอรียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะที่จบวันนี้ต้องขอลาลาก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆในวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย